สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูต้นยูโฟเบียจาโปนิก้านะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าจาปอนิก้าหรือเจโปนิก้าก็ได้นะคะ ส่วนชื่อไทยที่นิยมเรียกกัน เขาจะเรียกว่ายูโฟเบียคนป่าหรือว่ายูโฟเบียสับปะรดค่ะ วันนี้นะคะเราจะขอเรียกว่ายูโฟเบียคนป่า ซึ่งยูโฟเบียคนป่าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่แตกหน่อได้เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วน้องก็เป็นไม้ที่ชอบแดด ชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดีนะคะ ส่วนกระถางที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เราใช้ดินปลูกกระบองเพชรปลูกค่ะ การรดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำพร้อมกับกระบองเพชรต้นอื่นๆเลย คือจะรดวันเว้นวัน หรือว่าบางทีก็ 2 วันรดน้ำทีค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ เขาจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตัดหน่อแล้วนำไปปักชำค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปปักชำนะคะ เราต้องรอให้แผลของเขาแห้งก่อนแล้วค่อยนำไปปลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักยูโฟเบียจาโปนิก้าหรือว่ายูโฟเบียคนป่ากันแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะมาทำการขยายพันธุ์ให้ชมกันค่ะ ฝากติดตามช่องปลูกต้นไม้สไตล์อ้อยกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย